สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการราคาทองคำคืนนี้ ประจำวันที่ 16 ธันวาคม 2563 นะครับ ตลอดทั้งวันที่ผ่านมาก่อนที่เราเจอกันในช่วงเช้าเนี่ยราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้นมาโดยตลอดนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยเฉพาะช่วงบ่ายนะครับหลังจากที่ ตัวเลขของนะครับ ทางฝั่งยุโรปเนี่ยตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยออกมาเนี่ยปรากฏว่าดีนะครับก็เลยทำให้ราคาทองเนี่ยขยับขึ้นมา ก่อนอื่นเนี่ยผมขอสรุปนะราคาของสมาคมนิดหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยมีการประกาศราคาไปทั้งหมด3ครั้งครับ ทำให้ราคาทองคำแท่ง 96.5% ราคาขายออกสุดท้ายปิดไปที่ 26,450 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนปิดไปที่ 26,350 บาทครับ ด้านราคาทองรูปพรรณ 96.5% ราคาขายออกปิดไปที่ 26,950 บาทส่วน ราคารับซื้อคืนนะครับปิดไปที่ 25,878 บาทครับ คราวนี้มาดูราคาย้อนหลังกันบ้างนะครับตั้งแต่ครั้งแรกนะครับที่เปิดมาเนี่ยก็คือ 20,000 นะครับ 6,350 บาทตามรูปนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับมีราคาสุดท้ายเป็น 26,450 บาทก็แสดงว่า วันนี้บวกมานะครับอีกนะครับจากเมื่อเช้าบวก100ท้ายตลาดบวกอีก100จริงๆวันนี้บวก200 บาทเลยทีเดียวนะครับ ราคาทองคำโลกเนี่ย 1,860 เหรียญนะครับเป็นราคาสุดท้ายที่สมาคมเอามาคิดกันนะครับ ค่าเงินบาทนิ่งครับ30 บาท 4 สตางค์นะครับก็สังเกตได้ว่าทองโลกนี่แหละครับพาราคาขึ้นมานะฮะ คราวนี้มาดูราคาในช่วงค่ำกันบ้างนะครับตอนนี้ก็ประมาณทุ่มครึ่งนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าย่อลงมาแล้วนะครับเพราะล่าสุดเองนะครับในราคาทองคำแท่งออนไลน์ของออสสิริสนะครับทองคำโลกเนี่ยปรับตัวลงมาอยู่ที่ 1,857 เหรียญยูเอสดอลลาร์สหรัฐ ทำให้ทองคำแท่งออนไลน์ 96.5% ออสสิริสขายออกที่ 26,397 บาท ส่วนราคารับซื้อคืนอยู่ที่ 26,352 บาทครับ ในขณะที่ทองคำแท่ง 99.99% ออสสิริสขายออกที่ 27,355 บาทและรับซื้อคืนที่ 27,320 บาทนะครับ คราวนี้มาดูภาพรวมของราคากันบ้างเนี่ยต้องบอกว่าที่ 1,860 เนี่ยต้องบอกว่าทะลุไปนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังจากช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับผมเขียนตรงนี้นะครับ 1,860 เหรียญยูเอสดอลลาร์สหรัฐ นะครับแต่ไม่ไปถึงไฮเดิมนะครับที่เป็นสังเกตจุดสังเกตก็คือประมาณเหนือ 1,870 เหรียญ ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยเจอนะครับแรงเทขายลงมาซึ่งค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว ซึ่งสาเหตุหลักน่าจะเป็นผลมาจากการที่ยูเอสดอลลาร์เนี่ยดิ่งลงมาจากช่วงบ่ายนี่แหละครับคือปรับตัวลงมาคืออ่อนค่าลงและเริ่มมีแรงซื้อกลับเลยทำให้ราคาทองคำเจอแรงเทขายครับ แน่นอนยูเอสดอลลาร์ ปรับตัวอ่อนค่ามารูปทางฝั่งซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยคือค่าเงินบาทเนี่ยต้องปรับแนวรับกันครับเพราะอย่างน้อยที่สุดเนี่ยถึงแม้เขาจะยืนลงมาที่30 บาทถ้วนเนี่ยแต่มาตรการที่ผมเรียนนะครับคุณผู้ชมไปเมื่อเช้าแล้วว่าถ้ายังไม่ลดดอกเบี้ยในเงินทุนที่เข้ามาจะทำให้ค่าเงินบาทแข็ง เพราะฉะนั้นเนี่ยมองไปเลยครับ29บาท90 ตังค์ตอนนี้นะครับเป็นแนวรับสำคัญและ30บาท10 สตางค์สำหรับค่าเงินบาทในช่วงนี้แนวโน้มยังคงแข็งค่าต่อ สิ่งเดียวที่ผมมองตอนนี้นะครับที่จะทำให้เงินบาทแข็งค่าอ่อนค่าขึ้นไม่ได้ขออภัยฮะ อ่อนค่าขึ้นไม่ได้คือลดอัตราดอกเบี้ยครับเพราะเศรษฐกิจของไทยก็แย่ครับไม่ใช่ว่าดีแต่อย่างที่เรียนคุณผู้ชมไปเมื่อเช้านะ ลดอัตราดอกเบี้ยเมื่อไหร่มันกระทบกับภาคธนาคารครับตรงนี้เองก็ต้องชั่งน้ำหนักครับว่าจะเอาภาคธนาคารไว้หรือจะเอาภาคส่งออกไว้มันกระทบทั้งคู่ฮะ บาทแข็งส่งออกก็แย่นะครับแล้วยิ่งเราเนี่ยเป็นประเทศส่งออกสินค้าการเกษตรด้วยเนี่ยมันกระทบไปถึงเกษตรกรด้วยอันนี้ก็ต้องบอกกันต่อนะครับว่าต้องเล็งกันต่อดูกันต่อว่า ธนาคารแห่งประเทศไทยจะเลือกมุมไหนนะครับ คราวนี้ไปดูประเด็นสำคัญกันบ้างตั้งแต่บ่ายเป็นต้นมาผมก็จับตาดูข่าวมาเหมือนกันนะครับทีนี้มันก็มีกรอบนะครับที่สำคัญสำคัญที่ทำให้ทองเนี่ยปรับตัวขึ้นมาครับแน่นอนนะครับมีอยู่2อย่างอย่างเช่นหนึ่งในนั้นเนี่ยก็มีพาดหัวมานะครับก็คือยูโรโซนนะครับ Business Activity เนี่ยพูดภาษาชาวบ้านนะคือกิจกรรมทางด้านธุรกิจที่ประกาศออกมาเป็นตัวเลขออกมาแล้วเนี่ย stable ฮะคือคงที่ ในขณะที่ประเด็นเรื่อง Brexit นะครับมีความคืบหน้านี่คือเหตุสำคัญครับที่ทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นมา เดี๋ยวเราไล่ไปดูแต่ละประเด็นกันก่อนนะครับพาดหัว Eurozone Business Activity Stable เนี่ยมันเป็นเนื้อข่าวครับจริงๆมันคือตัวเลขเศรษฐกิจตามรูปนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นทางด้านฝรั่งเศสตัวเลข PMI ทางฝั่ง Service และ Manufacturing เยอรมันเอง Manufacturing และ Service นะครับหรือแม้กระทั่งของ Eurozone เองนะครับทั้ง Manufacturing และ Service เนี่ยต้องบอกว่าดีกว่าเก่าแทบจะทุกตัวแทบจะเรียกได้ว่าดีกว่าการคาดการณ์ทุกตัวฮะตัวนี้เองมันหนุนตลาดหุ้นให้ขึ้นและค่าเงินให้มีเสถียรภาพครับ แต่ในขณะที่ถ้าพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจล้วนๆเนี่ยทุ่มมันหมดไปแล้วฮะ อีกไม่นาน1ชั่วโมงข้างหน้าครับตัวเลขทางฝั่งสหรัฐมาเหมือนกันถ้าตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐดีอย่างน้อยที่สุดตลาดหุ้นขึ้นและ นะครับค่าเงินดอลลาร์อาจจะปรับตัว rebound ขึ้นได้เราอาจจะได้เห็นว่าเศรษฐกิจดีหุ้นขึ้นและทองอาจจะย่อลงสั้นๆก็ได้ครับเพราะตอนนี้ในภาพรวมระยะกลางและยาวเนี่ยหุ้นขึ้นทองขึ้นจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแต่ที่คุยกันเมื่อเช้าเนี่ยเขาจะไปจบกันนู่นแหละครับวันศุกร์คือ deadline เพราะนั้นหุ้นอาจจะฉีกขึ้นทองอาจจะลงระยะสั้นๆก็ได้รวมไปถึงถ้าตัวเลขเศรษฐกิจดีมันก็อาจจะดึงดูดเม็ดเงินให้ขับกลับเข้าไป ลงทุนนะครับหรือเก็งกำไรใน US ดอลลาร์ในสั้นๆได้เพราะฉะนั้นนะครับ 2 ทุ่มครึ่งถึง 4 ทุ่มนะครับพลาดไม่ได้เหมือนกันอันนี้ก็ต้องดาวกันไว้ก่อนแต่ดอกจันที่ดาวหรือใหญ่ไปมากกว่านั้นครับตั้งแต่ตี 2จนถึงตี 2 ครึ่งวางแผนกันดีๆครับสำหรับคืนนี้นะครับจะเป็น Economic Projection นะครับอัตราดอกเบี้ยหรือว่าคุณเจอโรมพาวเวลตั้งโต๊ะแถลงข่าวตรงนั้นเองครับเหวี่ยงได้ตลอดไม่ว่าจะค่าเงินแล้วก็ต้องส่วนใหญ่ต้องเป็นค่าเงินก่อนครับและ จะกระทบกับราคาทองคำแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นประเด็นหลักที่ต้องจับตาดูกันแต่ก่อนอื่น เรามาดูเนื้อในของประเด็นตอนบ่ายกันก่อนว่าBrexit เนี่ยที่มันทำให้ราคาทองปรับตัวขึ้นมาเพราะค่าเงินทางฝั่งยุโรปแข็งค่าขึ้นและค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงเนี่ยมันจริงหรือมีข้อเท็จจริงประเด็นนะไหนกันบ้างนะครับเบื้องต้นนะครับข่าวก็ดูกันมานะครับเขาพาดหัวเกี่ยวกับค่าเงินครับเขาบอกว่าปอนด์สเตอร์ลิงแข็งค่ามากที่สุดในรอบ2ปีนะครับทำท่าเหมือนจะดีครับจากเหตุผลที่ตามมาคือ Brexit Trade เนี่ยดีลเนี่ยเป็นยังไงครับไม่ได้ดีลนะครับอยู่ใน progress หรือในกระบวนการ ไปสัมภาษณ์นะครับเขาเรียกว่าประธานคณะกรรมาธิการที่กำลังเจรจาต่อรองกันอยู่เนี่ยก็พูดคำที่เรียกว่ากำกวมมากกว่าครับคืออยู่ในกระบวนการนั่นแหละแต่ก็บอกว่าเนี่ยนะมันมีหนทางที่จะ ไปสู่ agreement เนี่ยตอนนี้เลย นะครับนี่คือทางฝั่งของยูโรโซนนะและ ตบท้ายมาด้วยแต่อีกไม่กี่วันข้างหน้ามันจะ เข้าสู่ภาวะวิกฤต ตีความข่าวนี้วิเคราะห์ข่าวนี้กันนิดนึงครับคุณผู้ชมอย่าเพิ่งฮึกเหิมครับเห็นข่าวแล้วเอ้ยมันอยู่ใน progress เดี๋ยวมันจะตกลงกันได้เปล่าครับ เขาบอกว่ามันมีหนทางที่จะตกลงกันได้แต่อีกไม่กี่วันเนี่ยถ้าตกลงกันไม่ได้จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตแล้วครับ หมายความว่ายังไงตอนนี้ทั้งสองฝั่งเจรจากันเนี่ยพูดได้ง่ายว่ายังไม่ยอมกันนะครับด้วยต่างฝั่งเนี่ยต้องการให้แต่ละฝั่งเนี่ยยอม ในข้อตกลงของตัวเองคิดแบบนี้ฮะจำเป็นจะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยอมครับของข้อตกลงของอีกฝ่ายต้องถอยกัน จะยอมถอยกันคนละก้าวหรือยอมให้เกิดวิกฤตเกิดขึ้น ตอนนี้นะครับต้องพูดว่ายังไม่เกิดอะไรขึ้นยังไม่เกิดก็เรียกว่าการตกลงกันยังเผชิญหน้ากันอยู่แต่มีหนทางเขาก็บอกมาเป็นความในแล้วว่าถ้าถอยกันคนละก้าวอาจจะตกลงกันได้ตลาดเพียงแค่รับข่าวสั้นๆซึ่งมันทำให้1นะครับค่าเงินปอนด์ไปก่อนแล้วครับทำนิวไฮสูงสุดในรอบ4ปีทำพาดหัวข่าวในรูปกลางที่คุณผู้ชมดูนะครับปอนด์สเตอร์ลิงเทียบกับ US 1.3 1.3523 ไปแล้วแต่ยังไม่ตกลงกันได้เห็นไหมครับเป็นความหวังเป็น bet ในภาษานักลงทุนระยะสั้นก็คือเดิมพันกันครับว่าจะไปต่อเพราะถ้าสมมุติว่าตกลงกันได้เนี่ยคนที่ซื้อมาเนี่ยเขาเดิมพันมาก็พาไปขายแพงๆได้นี่คือลักษณะของนักเก็งกำไรครับ แต่ในขณะที่ยูโรเองเนี่ยเห็นไหมครับเขาขึ้นมาตั้งนานตั้งแต่ตอนเช้าแล้วตอนนี้เองเนี่ยอ่อนตัวซะด้วยซ้ำไป กำลังฟอร์มตัวเป็น resistance นะครับ become support คือแนวต้านเดิมเนี่ยครับกลับกลายเป็นแนวรับต้องดูครับว่ายืนได้ไหมถ้ายืนไม่ได้กลับมาเล่นโซนเดิมแน่ๆอันนี้ใครที่อยู่ตลาด forex ต้องระวังครับอย่าเพิ่งนิ่งนอนใจนะครับดูข่าวดูราคาและแหมเหมือนมันจะตกลงกันได้ผมก็มองว่ายังไม่ตกลงกันไม่ชัวร์ด้วยซ้ำและผมเรียนอีกครั้งหนึ่งเราไม่ได้นั่งอยู่ในห้องประชุม กว่าเราจะทราบข่าวก็ต้องมีการนำเสนอข่าวออกมาครับเราช้าครับ เพราะฉะนั้นเองพิจารณาถึงความเสี่ยงดีๆใครอยู่ในตลาด forex เพราะมันเหวี่ยงแรงครับหมดพอร์ตหมดตัวง่ายๆมันโดน force sell ง่ายๆอันนี้ก็ฝากเตือนไว้นิดหนึ่งนะครับแต่ผมเชื่อว่าท่านมีประสบการณ์กันเยอะอยู่แล้วหรือมีความชำนาญกันแล้วนะครับถึงไปตลาดตรงนั้นได้เนี่ยอันนี้ก็น่าจะทำการบ้านกันเรียบร้อย แน่นอนครับเอาค่าเงินตรงนี้มาให้ดูปอนด์สเตอร์ลิงแข็งค่ายูโรแข็งค่านะครับไม่ต้องสืบครับ US ดอลลาร์ปรับตัวอ่อนค่ามันก็ดีกับทองครับเพราะสินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงต่ำหรือที่เขาเรียกว่า safe haven ในภาวะที่ เศรษฐกิจกำลังแย่ขนาดนี้เนี่ยไม่ US ดอลลาร์ก็ทองนักลงทุนต้องเลือกอย่างใดหลังหนึ่งนะครับ US ดอลลาร์อ่อนค่าก็ต้องหนีกันไปทองหมด US ดอลลาร์ทำ new low ครับเป็นสิ่งที่ดีแต่ผมเรียนไปเมื่อเช้าแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังตอนนี้มาดู RSI ยังไม่ได้ทำ new low นะครับ ตัวราคาทำ new low เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นคืนนี้จะต้องลุ้นให้ลงมาต่อลงมาอีกเยอะๆลงมาเรื่อยๆใครจะเป็นคนทำให้ลงมาได้ต้องมาจากคุณเจอโรมพาวเวลกับเฟด อย่างเช่น จะคงมาตรการที่จะทำ QE แบบที่ไม่ต้องเขาเรียกกำหนดวันซื้อพันธบัตรรัฐบาลครับแบบนี้ความน่าเชื่อถือความน่าเชื่อมั่นของ US ดอลลาร์มันจะลดลงเพราะนักลงทุนระยะสั้นมันจะ manage port ไม่ได้ นะครับนี่คือประเด็นสำคัญและการทำ QE มันจะทำให้นะครับค่าเงิน US ดอลลาร์อ่อนโดยปริยายนะครับก็คือว่าคุณปั๊มเงินออกมาไม่สำรองทองคำคุณก็เจอแบบนั้นแต่ถ้าเฟดกลับไปช่วยเหลือนะครับหรือกลับไปทำตามความต้องการอย่างที่เมื่อเช้าได้เรียนไปนะคลิปนี้จะพูดกระชับนิดหนึ่งนะครับคือกำหนดวันที่จะซื้อ QE เขาจะได้เก็งกำไรกันง่ายๆพูดภาษาชาวบ้านเนี่ยเดี๋ยวพอกำหนดวันจะซื้อ US ดอลลาร์มันต้องอ่อนก็ขาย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 กันมาก่อนพอถูกแล้วเขาก็จะปรับตัวหรือมีแรงซื้อกลับเข้ามาเพราะด้วยความที่ US ดอลลาร์เป็น global currency ภาพเดิมมันมาอยู่แล้วนี่นะครับพอต่ำมากเขาก็จะพาไปขายที่นะครับแนวรับเดิมที่หลุดมาตัวนี้เหมือนกันนะที่ 92 นี่ก็ว่ากันเหมือนกันก็เล็งกันอยู่เขาถึงอยากให้เฟดแนวกำหนดวันซื้อพันธบัตรไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เล็งจุดตรงนี้หรือไม่เนี่ยให้ลงมาลึกๆแล้วกลับเข้าไปซื้อมาเนี่ยพอ US ดอลลาร์ปรับตัว rebound ขึ้นมาทองก็ลงได้ครับ Brexit ยังไม่เกิดนะครับแค่ความหวังแค่ bet กันนะครับที่เราคุยกันมาเริ่มใช้คำว่า bet หรือเดิมพันได้แล้วเพราะข่าวเป็นตัวเขียนให้เราออกมาครับไม่ใช่ว่าทองขึ้นมา Brexit ตกลงกันได้แล้วยังไม่ตกลงกันได้ครับ ดูจากข่าวจะๆเลยคือพากันมาก่อนแล้วครับเล็งกันมาก่อนเล่นเก็งกันมาก่อนก็พูดง่ายๆก็เดิมพันกันแหละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเพราะฉะนั้นเราเลยเห็นราคาไม่ว่าจะค่าเงินเองนะครับที่ ตอนนี้กำลังผันผวนหนักและโดยเฉพาะ US ดอลลาร์นะครับตอนนี้เนี่ยต้องลงให้ลึกมากกว่านี้ครับสำหรับคืนนี้ไม่อย่างนั้นตัว RSI ไม่ฟอร์มตัวเป็นสัญญาณ ยังเป็นสัญญาณลงอยู่เนี่ยเขาจะฟอร์มตัวเป็นสัญญาณกลับตัวขึ้นนะครับซึ่งก่อนหน้านี้ปรากฏมาแล้วเห็นไหมครับตอนที่ทองพักฐานเนี่ย ปรากฏว่ามีสัญญาณกลับตัวขึ้น ระยะสั้นราคาปรับตัวลงหลังจากนั้นผ่าขึ้นมาไกลๆเลยครับทองเลยลงมาเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นชุดนี้ก็ระวังครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับอีกทั้งเมื่อเช้าเนี่ยปัจจัยของกองทุน SPDR ยังไม่ได้เข้าซื้อเนี่ยต้องระวังให้หนักเข้าไปอีก อย่างน้อยที่สุดคืนนี้ทำนิวโลครับอีกก็หลุด90ไปเลยก็ยังดีครับเรียกได้ว่าจะทำให้ RSI เนี่ยครับหรือ Momentum Indicator ชุดนี้หลุดลงมาได้แบบนี้น่าจะสบายใจนะครับอาจจะเป็นแค่การย่อของราคาชั่วคราว ทีนี้ถ้ามองปัจจัยภายนอกแล้วมามองปัจจัยภายในโดยเฉพาะปัจจัยทางด้านเทคนิคบ้างเนี่ยต้องบอกว่าหนักหนาอยู่ครับตอนนี้แนวต้านจากนะครับเดี๋ยวชี้ให้เป็นจุดๆเลยนะครับจากแนวโน้มขาลงเส้นนี้ยังไม่ทะลุฮะเห็นไหมครับ หรือแม้แต่แนวโน้มขาขึ้นเส้นนี้ก็ยังไม่ทะลุเนี่ยครับจุดที่1จุดที่2ทะลุขึ้นมาได้ยังเจอวิบากกรรมที่ 1,900 เอาแค่นี้ก่อนฮะ อะไรที่จะทำไม่ได้ครับอย่างที่เห็นอย่างที่เรียนไปเมื่อเช้ายังบอกตรงนี้ครับ stimulus เงียบเห็นไหมครับนู่นนะครับวันศุกร์ Brexit ล่ะเป็นไงออกข่าวเรียกว่าถ้าเป็นสมัยก่อนคือออกข่าวขายหนังสือพิมพ์นะครับ มีความคืบหน้าไปอ่านเนื้อในดูประธานคณะกรรมาธิการออกข่าวแบบเขียนออกมากลางๆเลยครับ ตอนนี้อยู่ในหนทางที่จะตกลงกันได้แต่อีกไม่กี่วันข้างหน้า จะเข้าสู่ภาวะวิกฤตเมื่อออกข่าวขู่กันนะพูดอย่างเงี้ยคือใครจะถอยกันเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยยังเป็นแบงก์อยู่ยังเป็นศูนย์อยู่เลยฮะไอตัวนี้ก็ยังเป็นศูนย์อยู่เลยไม่มีหนึ่งเลยฮะ และนะครับปัจจัยที่เข้ามาที่อาจจะเป็นบวกหรือเป็นหนึ่งได้เนี่ยก็คือเฟดเนี่ย คืนนี้ก็ต้องลุ้นครับอย่างน้อยที่สุดนะ คงดอกเบี้ยแน่นอนนะครับและการทำ QE ถ้าไม่ระบุวันแบบนี้ยูสลาอ่อนเนี่ยอาจจะขึ้นมาได้ครับแต่นะปัจจุบันเห็นไหม Brexit ที่ขึ้นมาเป็นแค่ข่าวเป็นแค่ความหวังมันเลยทำให้พอไปชนแนวต้านสำคัญนะครับ 1,865 หรือแม้กระทั่งก่อนหน้านี้ 1,870 เนี่ยหลุดลงทันที ดีอยู่อย่างหนึ่งครับในเขาเรียกว่า time frame เขาเรียก time frame เก็งกำไรแล้วกันใน time frame ย่อยๆ4ชั่วโมง1ชั่วโมงหรือแม้กระทั่ง30นาทีเนี่ยตอนนี้มันยังไม่เกิดนะครับสัญญาณการกลับตัวแต่ผมเชื่อว่ารายชั่วโมงอาจจะเกิดสัญญาณการพักฐาน4ชั่วโมงไม่เกิดสัญญาณการกลับตัวคือเขาไปเกิดพีคของ RSI คือมันซื้อกันเยอะแล้วเป็นการขายทำกำไร เพราะฉะนั้นครับตีหัวรอบแรกตีหัวเข้าบ้านจบไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหวังต่อครับถ้าคืนนี้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นคือทุกอย่างนักลงทุนรู้แล้วราคาก็จะปรับตัวลงแบบนี้ เหมือนเดิมครับตีหัวเข้าบ้านก็รอชุด2ครับ 1,820 นะครับแต่ถ้าลงมาให้ลึกๆนะครับอย่างเช่น 1,800 ถ้วนเนี่ยระยะกลางที่รอกันไว้หรือปรับตัวลงเลย 1,750 อันนี้ก็เตรียมเข้าครับขึ้นอยู่ที่ว่าจะมาโดนชุดไหนนะครับ เพราะคุณเป็นนักลงทุนระยะกลางคุณคิดว่า 1,820 มันลงมาเหมือนชุดที่แล้วเนี่ย มันจะต่างกันคือระยะสั้นเนี่ย 1,820 ถ้าหลุดปุ๊บเขา stop ออกนะฮะ เขาคัดออกเลยนะครับถ้าคุณทำอย่างนั้นได้ผมไม่ห้ามอันนี้คือคุณเข้าใจและอยู่มานานละ แต่มือใหม่ๆครับอย่าเอาว่าตรงนี้มันลงมาแล้วรอครับรอให้ถูกกว่านี้ข้อดีของการรอช่วงนี้คืออะไรค่าเงินบาทแข็งราคาทองในประเทศจะถูกลงไปอีกสำหรับมือใหม่ๆที่รอราคาทองอยู่ แล้วถ้ามันขึ้นไปล่ะอย่างที่เรียนไปเมื่อเช้าครับไม้ที่1ไม้ที่2ติดไว้อย่างน้อยที่สุดช่วงนี้ทองก็ยังดีต่อครับ นะครับยังดีอยู่เศรษฐกิจยังดีอยู่เรียนไว้ย้ำทุกครั้งดัชนีดาวโจนส์ขึ้นมาดัชนี NASDAQ ขึ้นมาทำสูงสุดเนี่ย จากการเกิดโควิดเพราะฉะนั้นจะไปแก้ทำไมถ้าพูดภาษาชาวบ้านเลยอะเอา logic นี้มาดูเศรษฐกิจทุกคนบอกว่าดีเดี๋ยวจะโตขึ้นในภาวะโควิดเช่นนี้นะ เนี่ยแล้วดัชนีหุ้นทำ new high จนสูงสุดนะจะไปแก้ปัญหาทำไมจะผลิตยามาทำไมในเศรษฐกิจโตอย่างเงี้ยลองคิดกลับกันเพราะจริงๆมันเกิดจากเงินที่พิมพ์เข้ามาครับหุ้นขึ้นทองเลยขึ้นด้วย มันจะขึ้นก็ได้หรือลงก็ได้แต่จะขึ้นมันต้องมีเหตุผลมันต้องมีน้ำหนักครับ จะลงเนี่ยมันมีน้ำหนักมากกว่าตอนนี้จะขึ้นทะลุ 1,707 1,870 1,800 ถ้วนตรงนี้ไปทดสอบ 1,900 เนี่ย 1 Brexit ต้อง agreement ไม่ใช่อยู่ในหนทางที่ agreement ครับอยู่ในหนทางที่จะตกลงกันยังไม่ใช่ 2 อย่างน้อยเนี่ย ลุงเจอโรมพาเวลเนี่ยคุณเจอโรมพาเวลแกคงไม่พูดหรอกเศรษฐกิจสหรัฐแย่แกบอกต้องบอกว่าเศรษฐกิจสหรัฐดีในอีก1ปีข้างหน้าแบบนี้ คือปีนี้แย่พูดไม่ได้ตลาดหุ้นลงพอหุ้นลงเนี่ยกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการของแกก็ลงด้วยฮะพวกบ้านเขากองทุนบำเหน็จบำนาญเนี่ยมันลงในหุ้น 100% ต้องพูดภาษาชาวบ้านแบบนี้พูดง่ายๆกันแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นใครเกษียณช่วงนี้ของสหรัฐดีครับถามว่าทำไมถ้าหุ้นลงหลังจากนี้เห็นไหมครับเวลาเกษียณอายุต้องขายกองทุนออกเนี่ยรับรองจนกันครับเขาเลยพยายามที่จะพยุงตลาดไว้ทุกเมื่อฮะเพราะนั้นก็เล่นปั่นไปเรื่อยๆนี่แหละครับพูดภาษาชาวบ้านนะครับอย่าโกรธกันนะใครลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเพราะที่เศรษฐกิจจริงๆมันเกิดจากเงินที่พิมพ์เข้าไปส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าดีจริงเพราะมีบางบริษัทที่ได้รับผลดีจากนะครับการเกิดภาวะวิกฤตเช่นนี้อันนี้ก็นะครับพูดกันตามเนื้อผ้าแต่โอกาสลงมันจะมีจากสิ่งที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้มันยังไม่เกิด ยืดเยื้ออีกล่ะสติมูลัส วันที่18นี้ต่ออายุไปอีก1อาทิตย์ก่อนคริสต์มาสก่อนวันที่25ซึ่งเขาจะหยุดยาวกันอีกมีเป็นไปได้นะครับแล้วพาขึ้นมาโดยขาดปัจจัยแบบนี้มันก็คือการเล่นเก็งกันเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าคืนนี้ทำอะไรใครตีหัวเข้ามาบ้านแล้วเก็งถอดออกก่อนครับคือปลดออกก่อนเลยครับขึ้นมาแถวๆนี้แทบจะจุดสูงสุดแล้วครับ จะเป็นทองไทยทองเทศนะครับมีกำไรออกก่อนครับถ้าเขาทะลุไปเนี่ยจาก 1,870 1,880 จากปัจจัยเข้ามาอย่างเช่น Brexit ออกข่าวเลยครับว่าตกลงกันแล้วคุณไล่ไปเลยฮะ 1,900 แนวต้านถัดไปแต่ยังไม่มีตอนนี้มันเริ่มเจอแนวต้านสำคัญตรงนี้ขายทำกำไรออกก่อนครับที่เข้ามาพูดตอนค่ำก็จะเป็นอย่างนี้เพราะเห็นห่วงประเด็นนี้ ค่อยให้มันอ่อนตัวลึกๆมานะครับแล้วคุณเจโรมพาเวลมาพูดสักตอนตี 2ลงมาสัก 1,820 สมมุตินะครับแล้วพูดออกมาเป็นดีกับทอง US ดอลลาร์อ่อนค่าต่อคือทำ QE ไม่บอกวันที่จะซื้อเนี่ยมันก็ขึ้นต่อได้นะครับลงมาก็ rebound ในกรอบต่อถามว่าทำไมเล่นในกรอบ sideway ต่อก็รอปัจจัยกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับนั่นคือเป็นปัจจัยหลักที่ทั้งตลาดหุ้นและนักลงทุนก็รออยู่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งที่คุยกันมาทั้งหมดทองขึ้นเพราะอะไรเปล่าครับเก็งกันขึ้นมา bet กันขึ้นมาว่าปัจจัยที่จะดีกับทองกำลังจะเกิดแต่ ยังไม่เกิด นี่คือข้อสรุปเลยครับและโดยเฉพาะทองไทยครับ ใครตีหัวเข้าบ้านใครเก็งสั้นมาแล้วนะครับจาก 26,000 ถ้วนก่อนหน้านี้ตอนนี้มีกำไรก็ปลดออกได้แล้วฮะบางท่านถือมาก่อนหน้านี้ 26,300 ขายได้แล้วตอนนี้ก็ 26,439 24,000 26,420 อะไรอย่างนี้ก็ขายออกทำกำไรก่อนครับอาจจะขึ้นไปตรงนี้อย่าเพิ่งไปเสียดายกำไรที่มันเล็กๆตรงเนี้ย ตอนนี้ยังไม่มีปัจจัยแค่ดีเพราะถ้าเขาทะลุจุดนี้ไปได้ผมบอกว่าพูดเหมือนเมื่อเช้านะครับถ้าทะลุ 26,800 ไปได้ค่อยไปไล่ต่อข้างบนถ้าปัจจัยที่เรียนมาเกิดขึ้นจริงๆ Brexit ตกลงกันได้ Stimulus ตกลงกันได้ US ดอลลาร์จะอ่อนค่ามากกว่านี้ครับแต่ตอนนี้ US ดอลลาร์เห็นไหมครับเริ่มฟอร์มตัวจะปรับตัว rebound สั้นๆถ้าเขาปรับตัว rebound ขึ้นจริงทองลงต่อครับ และทองไทยลองนึกภาพดูว่าบาทแข็งๆขนาดนี้แล้วเชื่อได้ว่าธนาคารแห่งประเทศไทยไม่น่าจะลดดอกเบี้ยช่วงนี้เผลอๆมันจะร่วงเอาต่ำกว่า 28,800 เหมือนเดิมนะครับกลยุทธ์ระยะกลางตอนนี้ต้องรอให้ต่ำกว่า 25,800 เหมือนเดิมอยู่นิ่งๆไว้ นะครับหรือ 25,500 ก็ได้ ส่วนตีหัวเข้าบ้านก็ 26,000 ถ้วนซื้อให้ได้ต่ำมากกว่านี้ตอนนี้ปลดออกครับเล่นสั้นเก็งกำไรสั้นๆ 26,000 ถ้วนปลดออกลงมาแถวๆนี้ค่อยกลับมาซื้อใหม่เช่นเดิมส่วนคืนนี้นะครับมันจะเหวี่ยงสักขนาดไหนลงมาถึงเนี่ยอย่างน้อยที่สุดถ้าลงมาแถวๆนี้เสี่ยงได้ครับ อันนี้ต้องบอกเลยว่าตี 2ตี 3เฮ้ยลงมาถึงเว้ยเสี่ยงได้ครับทุกอย่างมันยังดีกับทองแต่ขอให้เป็นคนที่เป็นนักลงทุนที่เก็งกำไรระยะสั้นๆอย่างเช่นถ้าหลุด 1,820 มาแล้วเนี่ยคุณพร้อมคัด นะครับหลุด 1,800 พร้อมคัดอะไรเข้าที่ 1,820 ใช่ไหมพอหลุด 1,800 แล้วพร้อม cut loss ไว้รู้จักการตัดออกก่อนแบบนี้ในอันนี้ได้ครับแต่ถ้าท่านที่แบบเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวซื้อแล้วเนี่ยหวังกำไรเยอะๆแล้วยังไม่มีเวลาดูหรือยังไม่มีเวลาเฝ้าตลาด รอราคาย่อให้ถูกๆแล้วค่อยเข้ายังเป็นกลยุทธ์เดิมครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง แต่ละคนแต่ละท่านกลยุทธ์การลงทุนจะไม่เหมือนกันอย่าตามคนอื่นนี่ย้ำอีกรอบหนึ่งย้ำทุกครั้งที่คุยกันเอาที่คุณถนัดเอาที่คุณทำแล้วสบายใจเอาที่คุณทำแล้วได้กำไร อย่าไปทำตามคนอื่นแล้วจะหวังว่าคนอื่นเขามีกำไรแล้วคุณจะมีกำไรด้วยเงื่อนไขต่างกันครับเขามีเวลาเฝ้าตลาดเขามีอุปกรณ์เขามีอินเทอร์เน็ต เขามีการบริหารจัดการเงินต่างกันหมดเลยครับถามตัวเราเองก่อนถนัดแบบไหนสะดวกแบบไหนใช้วิธีแบบนั้นเบื้องต้นที่ขึ้นมายังไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาและระวังแรงเทขายก่อนนะครับต้องบอกว่าก่อนการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐเมื่อไปถึงตี 2เนี่ยส่วนใหญ่ส่วนภาพรวมส่วนใหญ่ผมยังมองว่ายังดีกับทองถ้าย่อมา เห็นต่ำกว่าหรือแต่แถว 26,000 ถ้วนอันนี้เสี่ยงได้ครับนักลงทุนระยะสั้น ครับเห็น 25,800 โอเคใครเฝ้าระยะกลางอยู่นะครับไม้ที่ 3 3.1 3.2 อันนี้เริ่มครับพิจารณาเข้าได้ขึ้นไปก็เหมือนเดิมครับกำไรก็ตามคาดหวังครับ50 100 150 ก็ตามแต่ชอบครับว่าท่านชอบจุดไหนพอใจตรงไหนบางท่านได้กำไรไปแล้วนะครับอย่าไปเสียดายว่ามันต้องขึ้นไปถึง 26,600 ที่ตอนนี้มีกำไรแล้วก็ออกก่อนเนี่ย เพราะที่ขึ้นมาย้ำอีกครั้งว่ายังไม่ได้มีปัจจัยพื้นฐานเข้ามาเลยครับยังตกลงกันไม่ได้แค่อยู่ในช่องทางของการพูดคุยกันอยู่ นี่คือทั้งหมดทั้งปวงของช่วงค่ำวันนี้นะครับก็ยังไงเสียนะครับถ้าท่านเทรดทองคำแท่งออนไลน์ก็ดูต่อครับเพราะมันเปิดถึงตี 4ของ Ausiris นะครับตี 2ตี 2 ครึ่งตี 1 ครึ่งต้องตื่นครับวางแผนดีๆนะครับถ้าไม่มีใครมีพอร์ตต้องไปดูต่อ ส่วนใครที่เคลียร์พอร์ตออกไปแล้วนะครับแล้วก็เหนื่อยอยากจะพักผ่อนก็ตามสบายครับคืนนี้มันน่าจะเหวี่ยงแน่นอนครับใครไม่เคยดูว่าทองเหวี่ยงขนาดไหนก็ลองดูครับคืนนี้ทั้งค่าเงินและทองมีโอกาสเหวี่ยงแล้วก็สามารถจับจังหวะการลงทุนได้เช่นเดิม ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วนะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม ต้องลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ